ฉันชอบร้านนี้มากเลยอ่ะ มันมีของเจ๋งๆเพียบเลย แล้วก็เหมาะกับฉันมากด้วย ตัวนี้แหละเหมาะกับฉันมากเลย ฉันชอบสีนี้มากเลยอ่ะ เท่าไหร่กันนะ แต่ฉันมีเงินอยู่แค่หนึ่งดอลลาร์เองอ่ะ แย่จัง สงสัยต้องไปหาตัวอื่นแล้วล่ะ บางทีคนขายอาจจะช่วยได้นะ
Ah.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากำลังเซลล์อยู่ด้วยนะครับ เป็นข่าวดีมากเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมนี่โชคดีจัง แต่เดี๋ยวก่อนนะ เงินผมก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ นี่มันแย่จังเลยอ่ะ ว้าว พ่อหนุ่มคนนั้นเขาจะต้องซื้อทุกอย่างในร้านนี้แน่เลยอ่ะ โอ้ นายน่าจะมาช้อปปิ้งสินะ เสื้อตัวนั้นของนายดูเก่ามากเลยอ่ะ <laughs> น่าสงสารเขาจัง ชุดไหนมันแพงที่สุดในร้านนี้นะ แหม เขาพูดถูก แต่ว่านี่ก็เป็นเสื้อที่ดีที่สุดของฉันแล้วนะ บางทีฉันอาจจะเจอตัวใหม่บ้างก็ได้อะ ไม่หรอก ของพวกนี้แพงมากเลย ชุดนี้ก็ดูดีอยู่นะ แต่มันถูกไปอะ แหมแหม ถึงเวลาต้องขโมยแล้วล่ะ ว้าว นี่มันอย่างกับแจ็คพอตเลยอะ มีแค่หนึ่งดอลลาร์เองเหรอ ฉันจะขโมยเขาดีไหมนะโถ่เอ้ย เขาจะต้องการมันไปทำไมกันเล่า ฮะ วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลย ฉันจะซื้ออะไรได้บ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เงินฉันไปไหนแล้วอะนี่นายขโมยเงินฉันไปเหรอ เงินของนายเนี่ยนะ <laughs> ฉันจะเอามาทำไมกันเล่า ดูสิว่าฉันมีเงินเยอะแค่ไหน อะไรกันเนี่ย เงินของฉันก็ไปไหนหมดแล้วอะเงินฉันหายไปหมดเลยอะนายมาขโมยเงินฉันไปใช่ไหม นายมาขโมยเงินของฉันทำไมอะคุณตำรวจครับ เขาเป็นโจรครับ มาแล้วจ้า คุณตำรวจครับ พ่อหนุ่มคนนั้นเขามาขโมยเงินผม เขาต่างหากที่ขโมยเงินผมอะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันแก้ปัญหานี้เรียบร้อยแล้ว จบคดีสักที ตอนนี้ไปโรงพักกันดีกว่า เจ้าอาชญากร เร็วเข้า เรย์ฟรอก เขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรหรอก แต่เขามีเงินเยอะเลยล่ะ โอ้ ฉากหลังเนี้ยเหมาะกับฉันมากเลยสำหรับหนุ่มไม่ค่อยมีเงินอย่างเจมส์นั้น เขาไม่ได้เป็นคนร่ำรวยหรอกนะ แต่เขาเป็นคนที่ฉลาดและมีไหวพริบอยู่เสมอ มันไม่เห็นจะ work เลยอะแหมก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ผมพร้อมแล้วครับ โถ่เอ้ย เร็วเข้า รีบเข้าไปสิ ฉันจับโจรได้สองคนเลยอะเยี่ยมไปเลย ผมบริสุทธิ์นะครับ ฉันก็เหมือนกันแหละนี่มันแย่มากเลย ในนี้มันดูไม่ค่อยดีเลยอะทำไมกำแพงสกปรกแบบเนี้ย นี่เตียงของฉันเหรอเนี่ย โอ้โห มันเป็นเตียงที่สวยมากเลย ทุกอย่างดูสะอาดมากเลยอะฉันชอบที่นี่มากเลย ทำไมน่าขยะแขยงแบบเนี้ย ฉันช็อกไปเลยล่ะ ที่เนี่ยดีกว่าบ้านฉันเยอะเลย หืม ฉันคิดถึงวิลล่าริมทะเลของฉันแล้วอะ ผมนี่โชคดีมากเลยนะ พวกเขาเตรียมหมอนไว้ให้ด้วยแล้วเนี่ย อืม นุ่มมากเลยอะ แถมฉันยังต้องอยู่กับคนแบบนี้อีกเหรอ โอ้ย ฉันหิวแล้วล่ะ นี่คุณตำรวจครับ เมื่อไหร่จะเสิร์ฟข้าวเที่ยงสักทีอะผมหิวแล้วนะ พวกนายต้องรีบกินข้าวให้เป็นเวลานะ เข้าใจแล้วครับ ช่วยเปลี่ยนแปลงกำหนดการให้ทีนะครับ เออ โอเคจ้ะ หวังว่าที่นี่จะมีของอร่อยๆบ้างนะพ่อหนุ่มสุดร่ำรวยอย่างเร เขาคุ้นเคยกับการใช้เงินแก้ปัญหาแบบนี้เสมอ และดูเหมือนเขาจะใช้มันแก้ปัญหาเรื่องอาหารในเรือนจำด้วยละไหนมาดูหน่อยสิว่าเขามีอะไรบ้างนะ ซูชิ โจ๊ก สลัดสำหรับเจ้ากระต่ายน้อย งั้นผมขอโค้กกับขนมถ้วยหนึ่งก็แล้วกันครับ โอเค ผมรออยู่นะครับ ฉันก็ว่างั้นอยู่แล้วล่ะ ของของนายมาส่งแล้วนะนายฟรอก มาสักที นี่มันรสชีสด้วยเหรอ ผมชอบมากเลยอะขอบคุณมากนะครับอ้ำ ฉันว่านายน่าจะเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ทิปใช่ไหมครับ ผมมีแค่ห้าร้อยดอลลาร์เองอะแค่นี้น่าจะพอนะ แหม ฉันว่าก็โอเคอยู่นะจ๊ะ คุณตำรวจครับ อะไรอีกแล้ว แล้วผมล่ะ ผมก็หิวแล้วเหมือนกันน่ะ งั้นเหรอ นายกินก่อนก็ได้นะ นี่ไง นี่ของนายนะ ข้าวโอ๊ตงั้นเหรอ กินให้อร่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิครับ สวัสดีครับ นี่คือกระเพาะอาหารของมนุษย์นะครับ มันดีมากเลยอะถ้าคุณกินข้าวโอ๊ตแบบนี้เข้าไป เพราะว่าข้าวโอ๊ตพวกนี้มีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารมากเลย อาหารของฉันเนี่ยดีต่อสุขภาพกว่าเยอะเลย แล้วฉันก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยด้วย แล้วทำไมอะมื้อเที่ยงของฉันอร่อยกว่าเยอะเลย โอเคไหมงำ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 ไม่จริงหรอก ฉันไม่เห็นชอบกินขนมแบบนั้นเลย ที่จริงแล้วผมชอบกินมากเลยอะ ใครบอกว่าสองหารสองมันง่ายกันนะ ว่าแต่สองคูณสองมันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันต้องคูณยังไงอ่ะ เอ้ย นี่มันยากจังเลยอ่ะ แหมตอนนี้ฉันก็มีกิจกรรมให้ทำแล้วล่ะ ฉันก็แค่ต้องตัดตัวเลขออกมา งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แหมดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มอัจฉริยะอย่างเจมส์เขาจะสามารถหากิจกรรมทำได้เสมอเลยล่ะ ไม่นะไม่ไม่เอออุ้ยตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันต้องรีบตัดเล็บด่วนเลยอ่ะ คุณเจ้าหน้าที่มอริสครับ เขาพูดเรื่องอะไรของเขานะ ที่นี่มันห้องขังนะไม่ใช่ร้านซาลอนซะหน่อย นายฟรอก บริการเรื่องความสวยความงามของพวกเราเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะจ๊ะ ได้เลยครับ ช่วยดูแลเล็บผมทีนะ ผมพร้อมจ่ายเงินอยู่แล้วล่ะ ผมไม่อยากมองมันเลยอ่ะ เซตนี้พวกเรามีบริการมาสก์หน้าแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ผมรอที่จะเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ โถ่เอ้ย ฉันมีเคล็ดลับเจ๋งๆอยู่นี่นา เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะ ขอโทษทีนะครับ นายต้องการอะไรอีกแล้ว นายจอห์นสัน ผมขอซื้อที่ตะไบเล็บหน่อยได้ไหมครับ นี่ เอาไปเลย คราวนี้เล็บของฉันต้องสวยมากแน่เลย คุณรู้อะไรไหมที่จริงแล้วผมเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยละ นี่มันน่าเบื่อมากเลยอะน่าเบื่อมากเลย ทำไมที่นี่ไม่มีโรงยิมส่วนตัวนะ อ้าวโอ้ฉันเพิ่งจะกินข้าวเที่ยงไปเองอะตอนนี้ฉันหิวอีกแล้วอะฉันว่าฉันสั่งอาหารเดลิเวอรี่หน่อยน่าจะดีกว่านะ
อืมอืม
สวัสดีครับ ผมอยากได้เฟรนช์ฟรายแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์สองชิ้น แล้วก็ซูชิเซตใหญ่เลยนะครับ เขาเอาโทรศัพท์เข้ามาในห้องขังได้ไงกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูแปลกๆ แต่การตกปลาก็เป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายมากเลย อู้ดูเหมือนว่าปลาจะกินเหยื่อแล้วด้วยละ ต้องระวังหน่อยแล้ว นี่มันกระดาษงั้นเหรอ แหมเยี่ยมไปเลย ฉันก็หิวแล้วเหมือนกัน บางทีที่นี่อาจจะมีมื้อค่ำมาเสิร์ฟก็ได้ ที่จริงแล้วเจมส์อย่าไปรบกวนการพักผ่อนของคุณเจ้าหน้าที่เจนเลยน่าจะดีกว่านะ เขาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้หวังว่าจะมีเรื่องสำคัญนะ อะไรอีกล่ะนายจอห์นสัน ผมขอกาแฟหน่อยได้ไหมครับ แต่มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ ผมหิวแล้วนะครับ ผมไม่ยอมนั่งอยู่เฉยๆแบบเจ้าหนูพวกนี้แน่ ใช่แล้วแหละ เจ้าหนู ผมขอไอศครีมช็อกโกแลตกับถั่วพิสตาชิโอด้วยนะครับ อย่าลืมใส่สตรอเบอรี่มาด้วยนะ หนู เร มีหนูอยู่ใต้เตียงนายด้วยอ่ะ ผมขอชาเขียวแล้วก็วิปครีมด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมโทรกลับ ช่วยด้วย มีหนูเต็มเลย ช่วยส่งกับดักหนูมาทีสิครับ หนูงั้นเหรอ ทำไมกันนะ หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว ฉันเอากับดักหนูมาแล้ว เร็วหน่อยสิครับ พวกมันจะโจมตีห้องขังของพวกเราแล้ว โอ้ ผมกลัวมากเลย ตอนนี้พวกเราก็ปลอดภัยแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนของพ่อหนุ่มอัจฉริยะอย่างเจมส์เลย อืม โอ้ นี่แหละเป็นโอกาสดีที่จะได้กินชีสแพงๆแบบนี้ นี่ คุณเจ้าหน้าที่เจนครับ มานี่หน่อยสิครับ อะไรอีกแล้ว ผมอยากมีลุคโหดๆกว่านี้หน่อยครับ ช่วยสักให้ผมหน่อย ตรงนี้เลยครับ แค่นี้น่าจะพอนะครับ อืม งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันสักให้นายเอง ผมตื่นเต้นจังเลยอ่ะ นายอยากได้รอยสักแบบไหนล่ะแหมอะไรก็ได้ที่มันดูโหดๆนะครับ คุณเข้าใจใช่ไหม นายช่วยบอกให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหม ตามใจเลยครับ เอาที่มันเหมาะกับห้องขังนี้นะครับ อืม งั้นได้เลย ส่งแขนนายมาได้เลยนะ อืม มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แหม นายชอบไหมล่ะ ผมรักเจนก็เหรอ เอ่อ บางทีเป็นคำอื่นได้ไหมครับ ผมดูเป็นไงบ้างครับ ผมว่าใช้คำว่าเจ๋งหรือว่ามีสไตล์ดีไหมครับ อืม ไม่มีปัญหา รอสักครู่นะ แหม อย่างที่นายชอบเลยล่ะ ซื่อบื้องั้นเหรอ เออ ใช่แล้วล่ะ เจ๋งมากเลย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้หรอกนะ คุณเจ้าหน้าที่เจนครับ อะไรอีกเนี่ย ผมขอสักบ้างได้ไหมอ่ะ ได้สิ มาเริ่มกันเลย ฉันกำลังรอฟังอยู่เลยนะ ผมอยากได้รอยสักที่เขียนว่าอัจฉริยะนะครับ แหมถ้านายอยากได้แบบนั้น เดี๋ยวฉันจัดให้ เยี่ยมไปเลยอ่ะ เนี่ยแบบที่ฉันอยากได้เลย ผมขอแผนที่เรือนจำนี้ด้วยได้ไหมครับ ได้สิ เรเขาจ่ายเงินมาให้ฉันเยอะเลย เรียบร้อยแล้ว เจ๋งไปเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ยินดีเสมอจ้ะ แบบนี้แหละ perfect แหมทุกคน เดี๋ยวฉันไปดูซีรีส์ต่อแล้วนะ เออ ฉันหมายถึงไปทำงานน่ะ ครับ ไปดูต่อให้สนุกนะครับ เฮ้ย ว่าแต่หนุ่มไม่ค่อยมีเงินเขาไปไหนแล้วนะ ไหนพูดเรื่องอะไรของนาย เมื่อกี้เขายังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา ไปไหนแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาต้องเข้าไปหลบอยู่ใต้เตียงแน่เลย ไหนมาดูหน่อยสิ ว้าว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ อู้หล่ะล่าเออให้ฉันช่วยอะไรดีจ๊ะ โอ้ ดูเหมือนว่าบ้านของเธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็ต้องพาคนรับใช้ของผมไปทุกที่นั่นแหละ เจมส์เขาจะต้องอยู่ในนี้แน่นอน เออ ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ นี่มันแปลกมากเลย เขาไปไหนของเขานะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ เขาจะต้องหนีออกไปแล้วแน่เลย การหลบหนีมันง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย เพื่อนๆทุกคนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ไว้เจอกัน